ชื่อเด็กชายประยุทธ์
ฟาดงานจากทาง LED ในช่องวัน31นะฮะ เรามาดูโฉมงามของคุณตี้นะฮะ นั่งเล่นมือถืออย่างคักเลย
What? What the fuck?
นี่นะฮะคู่รักที่โคตรหวานแหววที่แม่งเป็นเหี้ยก็ไม่รู้นะฮะสอนอยู่กลางให้ผมอีกอีนี่นะฮะเล่น Free Fire อย่างโหดเล่น Free Fire อย่างฉลาดแต่ตายอย่างกากเลย เหี้ยกูแห้งเจ็บขาอยู่ ขอโทษขอโทษไม่ อีบ๊อบมันโล โทษโทษใจเย็นเย็น sorry ไปนั่งนี่นั่งนี่เขากำลังถ่ายทำคลิป ติดตามช่องนี้ในช่อง ติดตามช่องนี้ในช่องอายุโอเคไม่มา แต่อายุโอกัสมาก่อนแล้ว นี่นะครับคุณครูแปะแหววทำให้นักเรียนทำงานไม่มากครับแต่ปล่อยเล่นได้ดีครับผมก็ครูดีนิดนึงนะฮะ ติดตามภาพสภาพต่อนะ ต้องสดนะจบดีแล้ว ตอนนี้เขากำลังกินยำกันอยู่ เนี่ยนะฮะคุณโซกำลังชอบเล่นเกมรถนะฮะวันวันไม่ทำหาเลยครับเล่นแต่เกมรถ ตอนนี้ห้องกำลังจะกลับเรียนนะฮะคนเกมสุดท้ายฮะ คุณโน่ คุณโน่ที่ ระดับโปรลีกเล่นอย่างดีแบบไม่ทำหาเลยครับ วันวันไม่ทำอะไรครับนั่ง Free Fire เล่น PUBG เล่นอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้เขากำลังถ่ายรูปอยู่นะฮะ What the fuck? คุณนนท์
เหมือนหล่ออีเวน
ตีนทางดังเบิ่งคือซองอยู่ โอ้ยทำอะไรก็ไม่
ไอ้สัตว์เดี๋ยวตบแม่งเลย
ได้กำลังถ่ายทำสดอยู่ไง
About trying. How we ever see if we are meant to be? It's terrifying. It's terrifying.